สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งใหม่และเก่า ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆ เพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับ ดีๆมาแบ่งปันทุกๆวันจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับ ให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับ หรือจะโทรสอบถามได้เหมือนเช่นเคยนะครับ พระเครื่องทุกองค์นะครับ พี่ๆจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับ พี่ๆ วันนี้ก็ห้ามพลาดนะครับเนี่ยอีกเป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับ ได้พระบ้านสวยๆมาฝากนะครับผม ยังไงก็ฝากทักทายกันนะครับ พี่ๆคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับผมมารับชมเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราเริ่มชมองค์แรกของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ องค์แรกจะเป็นสมเด็จวัดปราสาทนะครับ พี่ๆพินพินแขนกลมๆนะครับผมนี่ อันนี้แบบโอ้โหคลาสสิกตรงมีค่าปวกเนี่ยนะพี่ๆนี่ค่าปวกขึ้นนะครับ คือพระเขาเก็บ เก็บเก่านะครับนี่มีค่าปวกขึ้นคลาสสิกหมดเลยนะครับผมหิ้งหิ้งไม่ได้ล้างเลยนะพี่ๆถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่นิยมนะครับของวัดปราสาท พิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่นะครับนี่หลวงพ่อทิมวัดช้างให้นะครับผมหลวงพ่อจงหลวงพ่อแทนโอ้โหและเกจิอีกมากมาย ดูเนื้อนี่พี่เนื้อนี่สุดยอดจริงๆนะครับผมนี่น่าเก็บมากๆเลยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมเนื้อแบบผงพุทธคุณแบบเดิมๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดหาอยู่ก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับผมอีกองค์หนึ่งจะเป็นเหรียญประจำวันเก่านะพี่ๆนี่เป็นประจำวันวันอังคาร เหรียญเก่าสองสี่เก้าเก้านะพี่ๆงานผูกพัทธสีมา วัดวิเวกนารามนะพี่ๆปากน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรานะพี่ๆนี่ถือว่าโอ้โหเนื้อแบบบึกเลยนะพี่สองสี่เก้าเก้าคือเนื้อออกจะสำริดเลยนะพี่ตามองค์พระก็จะมีกระไหลทองปะปายเล็กๆน้อยๆนะครับพี่ๆถือว่าเป็นเหรียญประจำวันที่หายากนะครับผมนี่ดูง่ายมากๆนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมนี่สองสี่เก้าเก้าถือว่าเป็นเหรียญเก่าซื้อไว้ศึกษาเนื้อได้เลยนะครับพี่ๆองค์ต่อไปเลยนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับผมนี่เนื้อเงินเป็นพระเครื่องทางเพชรบูรณ์หลวงพ่อทองสุขนะพี่ๆเป็นเนื้อเงินแท้นะครับที่ระลึกไหว้ครูนะครับผมวัดบ้านผีนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์องค์นี้สวยเดิมๆเลยนะพี่ๆนี่ผิวเงินคือแบบไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับเนี่ยสภาพดีมากๆนะครับผมท่านใดรู้จักนะครับที่ระลึกไหว้ครูนะครับวัดนะบ้านผีนะพี่ๆเพชรบูรณ์นะครับท่านใดหาอยู่ก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมองค์ต่อไปนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อสี่วัดพระปางหลัง หลวง หลังพระพุทธนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อขาวนะพี่ๆนี่เป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปลุกเสกหลวงพ่อทองนะครับนี่อันนี้ดูง่ายมากๆอันนี้เริ่มเดิมๆเก่าๆวินเทจเลยนะพี่ๆอันนี้ถืออันนี้เป็นรูปถ่ายที่เล่นเลยนะพี่ๆนี่ของวัดพระปางนะครับผมหลวงพ่อกวยปลุกเสกหลวงพ่อทองและน่าจะมีพวกหลวงพ่อแพรด้วยนะครับผมนี่ท่านใดหาอยู่นะครับห้ามพลาดเป็นรูปถ่ายหลวงหลวงพ่อศรีนะครับท่านเป็นอาจารย์ของเหล่าเกจิ พวกนี้นะครับผมนี่อันนี้สวยแชมป์แชมป์เลยนะครับมีมาสองบานนะครับอันนี้เป็นปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะพี่ๆนี่อันนี้อีกบานหนึ่งก็สวยไม่แพ้กันนะครับนี่แชมป์เลยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับเริ่มเดิมๆจากวัดเลยนะพี่ๆนี่ดูง่ายมากๆนะครับอันนี้แท้ดูง่ายแบบบ้านๆเลยนะครับผมถือว่าเป็นรูปถ่ายหายากนะครับที่หลวงพ่อกวยได้ปลุกเสกนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อโตวัดบ้านเชี่ยนนะพี่ๆองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนี่สวยผิวพรรณวันนะคือแบบเดิมๆหิ่งๆเลยนะครับผมแล้วก็มีหน้ามีตาแบบโอ้โหไม่ได้ใช้เลยนะพี่จะมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงพ่อโตวัดบ้านเชี่ยนนะครับผมนี่ท่านใดหาอยู่ก็สอบถามกันมานะครับแท้ดูง่ายเลยนะครับผมองค์ต่อไปจะเป็นเหรียญเก่านะพี่ๆนี่สองสี่เก้าห้าสมเด็จพระมหาวีระวงศ์นะครับผมนี่อ้วนนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น สิริจันโทจันนะครับ ท่านใดหาอยู่ก็สอบถามกันมานะครับเป็นเหรียญสองสี่เก้ากว่านะพี่ๆสภาพคือเก็บดีมากเลยนะครับผมนี่ ลมดำยังอยู่นะครับห่วงเชื่อมเดิมเลยนะพี่ๆนี่สังเกตห่วงจะเชื่อมตรงนี้นะครับผมนี่เดิมๆนะครับท่านใดหาอยู่ก็สอบถามกันมานะครับเหรียญแท้ดูง่ายเหรียญเก่าเลยนะพี่ๆแล้วก็ได้เหรียญเจ้าสัวนะครับนี่เจ้าสัวโชคลาภค้าขายนะครับหลวงพ่อ อ่าเป็นหลวงหลวงพ่อถิ่นนะครับผมวัดบ้านจิกนะครับเป็นพระสายอีสานอุบลราชธานีนะพี่ๆนี่เป็นเหรียญเจ้าสัวหายากห่วงเชื่อมเงินนะพี่ๆนี่อันนี้ห่วงเชื่อมเงินเนี่ยเดิมๆเลยนะพี่ๆเคยได้มาเมื่อก่อนเหมือนกันนะครับมีพี่ๆปิดไปอันนี้เป็นเหรียญเล่นเลยนะพี่ๆสวยพี่เบ้าหล่อเดิมๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับน่าเก็บมากๆศิลปะงดงามนะครับนี่เจ้าสัวนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นนางพญาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่ๆสองสี่เก้ากว่านะครับนี่ราคาเบาๆนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับอันนี้อันนี้เป็นรอยเดิมนะพี่ๆรอยแยะแต่ว่าไม่ได้หักลงหลังลงอะไรนะครับพี่ๆก็เดิมๆดีนะครับน่าเก็บแล้วก็ที่สำคัญดูง่ายมากๆนะครับผมองค์ต่อไปนะครับเป็นอันนี้จะเป็นอันนี้เลยนะพี่ๆเป็นนางขวักบูชาหน้าตักประมาณสักหนึ่งนิ้วหน่อยๆนะครับยาแดงยาขัดเดิมๆเลยนะครับเป็นหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์กงธนูจังหวัดลพบุรีนะพี่ๆนี่อันนี้ผิวดีคือไม่ได้ผ่านการใช้เลยสังเกตก็จะมีคราบยาแดงยาขัดตามองค์และก็ไหลทองเดิมๆดินไทยดูง่ายเลยนะครับผมท่านใดหาอยู่น่าใช้มากๆนะครับบูชาพระแม่นางขวักหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์กงธนูจังหวัดลพบุรีนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆนะครับองค์ต่อไปเลยนะครับพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่ๆเป็นเหรียญแบบคล้ายๆแบบเป็นขอบสตังค์ขอบอะไรนะครับผมนี่อันนี้ดูง่ายมากๆมีโค้ดตอกนะครับราคา เบาๆนะครับแซยิดหกรอบนะพี่ๆนี่เหรียญหลวงพ่อคูณบริสุทธโธหลักร้อยต้นๆนะครับแล้วก็ได้แหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงเป็นแหนบรุ่นแรกนะพี่ๆลงยากระไหลทองนะครับมาแบบบ้านๆเลยนะครับผมนี่สวยเดิมๆนะครับผมองค์นี้สมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะพี่ๆจานเต็มเลยนะครับอยู่ในพลาสติกแบบ สี่สิบห้าสิบ ปีนะครับนี่มีจานเต็มเลยนะครับผมนี่ ท่านใดหาอยู่ก็สอบถามกันมานะครับมีมุมมีทางนี่จานด้านหลังนะครับผมนี่ สมเด็จเก่าๆเป็นเนื้อดินนะครับผมอันนี้ผมไม่ทราบที่จริงๆแต่เก่าจริงๆนะพี่ๆแบบกรอบวินเทจเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมชอบก็สอบถามกันมานะครับองค์ต่อไปเนี่ยได้มาบ้านเดียวกันนี่เก่ามากๆเลยนะครับผมเป็นสมเด็จสามชั้นเนื้อบุ๊กเลยนะพี่ๆเดี๋ยวสังเกตนะครับนี่เดี๋ยวดูนะครับผมอันนี้ไม่ทราบที่นะครับผมนี่ท่านใดหาอยู่รู้จักนะครับมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับสมเด็จเนื้อเก่าๆนะครับผมแล้วก็ได้ชุดหลวงพ่อเพี้ยนมานะครับแบบราคาเบาๆเป็นพระสังกัจจายนะพี่ๆนี่เอาองค์ละสองร้อยลวดเลยนะองค์นี้สวยมากๆเลยนะครับเป็นพระสังกัจจายปีห้าสามนะครับที่ระลึกทอดกฐินสามัคคีวัดเกินกฐินองค์นี้นะครับพี่ๆดูใบหน้านี่งดงามสุดๆผิวแบบเนื้อผงสมเกสรนะครับท่านใดหาอยู่ก็สอบถามกันมานะครับแล้วก็ได้หนุมานมาห้าอันนี้ห้าตนนะพี่ๆหนุมานหลวงพ่อเพี้ยนองค์ละสองร้อยลวดเลยนะพี่ๆอันนี้สวยทุกองค์นะพี่ๆเนี่ยห้าองค์นะครับผมท่านใดหาอยู่ก็สอบถามกันเข้ามานะครับเบาๆนะครับแล้วก็เป็นพระสังกัจจายนะครับเมตตาโชคลาภเนี่ยผิวองค์นี้สวยจัดเลยนะพี่สังกัจจายหลวงพ่อเพี้ยนองค์นี้คือผิวรุ้งเลยนะครับผมนี่ก็สองร้อยนะครับผมนี่ถือว่าน่าเก็บมากๆนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมยินดีแบ่งปันนะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อเชยนะครับนี่เป็นพระโคนสมอห้อยพระบาทหลวงพ่อเชยวัดท่าควายนะครับเกจิยุคเก่าเมืองสิงห์บุรีที่มีพระปิดตาอันลือชื่อนะพี่ๆอันนี้จะเป็นพระโคนสมอในสองสี่กว่าพระเนื้อดินถือว่าเป็นพระยุคแรกๆของท่านนะครับเนื้อจะต้องออกละเอียดละเอียดซุยๆอย่างนี้นะครับดิฝุ่นๆเลยนะครับผมอันนี้เป็นพระตำนานเลยนะพี่จะมีหลายพิมพ์ด้วยกันนะครับหลวงพ่อเชยมีพระ ปกโคนสมอก็มีมีพระแม่โพศพก็มีนะครับผมเนี่ยท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมยินดีแบ่งปันได้นะครับองค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับกระเบื้องหลังคาโบสถ์อันนี้ก็สามร้อยบาทนะครับนี่สวยเดิมๆเลยนะพี่หน้าตาเด้งๆเลยนะครับมาพร้อมกล่องนะครับผมนี่น่าเก็บมากๆเลยนะครับแล้วก็องค์ต่อไปก็จะเป็นมูลนิธิมงคลบพิตรนะครับเจ้าพระนครศรีอยุธยานะครับผมมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับพระกิ่งวัดมงคลบพิตรสวยมากๆเลยนะครับผมน่าเก็บมากๆเลยนะครับไม่ได้ผ่านการใช้องค์สุดท้ายของเราจะเป็น หลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกแล้วก็หลวงพ่อสำราญนะครับผมนี่เป็นพิมพ์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับปีสองพันห้าร้อย ประมาณสองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยแปดนะครับผมนี่ท่านใดหาอยู่ก็สอบถามกันมานะครับถือว่าเป็นพระยุคแรกของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนทุกๆวันแล้วก็มารับชมกันนะครับท่านใดสนใจองค์ไหนนะครับผมแอดไลน์มาหรือโทรมาได้เลยครับผมพรุ่งนี้ก็พบกันเวลาเดิมนะครับหนึ่งทุ่มยังไงผมขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับขอบคุณครับ